โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่มันมันน่าจะมันน่าจะจบตั้งแต่วันแรก มันกลายเป็นแบบว่าไม่ร้อน อ่าเดือดร้อนนะทีนี้อ่าใครทำให้มันเดือดร้อนนะ แทนที่จะจบจะจบอยู่ที่อยู่ที่ตรงนั้น กลายเป็นแบบว่าเอ่อร้อยเอกสารชั้นเขาก็ เขาเขาก็เป็นเขาบอกว่ามันจบยาก ผมถึงบอกว่าถ้าจะไปยุ่งกับสองคนนี้นะเงียบหุบปาก ถ้าจะไปยุ่งกับสองคนนี้นะเงียบหุบปาก เราก็รู้เราก็รู้ดีว่าเขาเป็นยังไง ผมฟังเขาก็พูดถูกนะเขาเขาไม่ได้พูดถึงคุณ อ่าเขาพูดถึงว่ามีเอกสารไหม มีเอกสารไหมพวกคุณมาเนี่ยมีเอกสารขอตรวจค้นขอนั่นขอนี่ไหมเขาเขาคุยกันข้างนอกเขาคุยไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลย เมื่อวานเนี่ยนะผู้ช่วยเขาคุยเนี่ยเออมีหมายศาลบ่มีหมายศาลมีหมายค้นหมายนั่นหมายนี่ไหมเขาคุยประมาณนั้น แต่ไม่เขาไม่ได้ถามคุณ <laughs> ก็ไม่ได้ถามคุณ แต่คุณน่ะ คุณหน้ามืดแล้ว คุณหน้ามืด คือคือคือคุณโกรธจัดแล้ว อืมมันเป็นการถามว่าไปถามขามเนี่ยผมนี่นะผมมองนะคือเขาถามว่าเจ้าหน้าที่มีมีหมายค้นหมายตรวจไหมนั่นไอ้นี่ไหมเออ มันมีหมายค้นหมายอะไรจากศาลจากอะไรไหมคุณแค่ได้ยินคุณก็หน้ามืดแล้ว คุณโกรธจัดแล้ว นี่เขาเรียกว่าฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดแล้ว อืม เอ็มโมบายสวัสดีครับผม มันเป็นอย่างนั้น เออ แล้วทีนี้ก็ไม่ไม่เคลียร์นะ ไม่เคลียร์ให้เข้าใจนะ ทีนี้ไปนั่งไลฟ์สดอีกบัดนี้ ไปนั่งไลฟ์สดอีก ว่าเขาอีกบัดนี้ <laughs> ไปนั่งไลฟ์สดแล้วก็ไปว่าเขาอีก ว่าเขาทำไมวะ ผมก็ยังงงอยู่ว่า เอ้าเขาเขาไม่ได้ถามคุณ เขาถามคนข้างนอก เออ ว่ามีเอกสารอะไรที่จะไปตรวจเขาไหม สรุปว่าเออ ก็ไม่ให้เข้าไม่เข้า ไม่ให้เข้าเขาก็ไม่ให้เข้าก็ปกติ แต่เรื่องไอ้ มีเอกสารจากศาลจากอะไรไหมเนี่ยเขาถามคนข้างนอก เขาไม่ได้ถามคุณ เขาไม่ได้ถามคุณ คุณหน้ามืดเอง แล้วคุณก็ไปว่าเขา คุณก็ไลฟ์สดว่าเขา พอไลฟ์สดว่าเขาแล้วเนี่ย คุณก็ลบทิ้งไง แล้วเขาเรียกอะไร เราก็ทำไปตามขั้นตอนครับ เวลาแล้วครับ ผมว่าน่าจะ น่าจะไม่มีเงินไปปูกระเบื้องแล้วทีนี้น่าจะเอาเงินไป เอ่อ จ้างทนายทนายแล้ว แต่นักกฎหมาย นักกฎหมาย นักกฎหมายศรีสุขนี่ไปเปิดอาลาดเลยนะ เขาทำไมไม่พูดถึงกันเลย เขาเขาผิดอะไรกันเนาะ เขาทะเลาะกันเหรอ แต่ก่อน แต่ก่อน มีเขาแล้วก็มีเธอ เออ เออ มีเธอที่ไหนมีทนายศรีสุขอยู่ที่นั่น เดี๋ยวตอนนี้ ตอนนี้ทำไมไปที่เรื่องพระเรื่องเจ้าไปเรื่องเปิดอาราไปแล้ว แล้วก็ไม่ยุ่งเลยป่ะนี่ ทำไม ทำไมแบบว่าทิ้งกันกลางทาง ได้เห็นได้ยินข่าวว่านักกฎหมายศรีสุขว่าจะไม่ทิ้งคนไข้กลางทางนะ ทำไมเปิดอารา <laughs> ทำไมเปิดอาลาดขนาดนั้นล่ะฮะเอออ๋อเหรอ อุ๊ยสีสุขเขา เฮ้ยเหรอเขาไว้พลาดเหรอพลาดเลยเหรอโอ้ยตายแล้ว เหรอสีสุขมีคดีด้วยเหรอว้ายสู้ๆนะ <laughs> อ๋อสู้ๆนะตายแล้วเป็นสามชั้นเนี่ยเอาเรื่องเลยดิเออ แหมหมูตกมันมันกัดไปเรื่อยเลย เออ <laughs> ผมไม่ได้พูดถึงใครเล่านิทานให้ฟังแหมเล่านิทานให้ฟังแค่นี้ก็หนักอยู่นะเนี่ย เขาทะเลาะกันเหรอน่าจะทะเลาะกันนะเนาะอืมน่าจะถูกต้มแหละผมว่านักกฎหมายสีสุขถูกต้ม ถูกต้มจนเปื่อยโดนอียานต้มไง โดนอียานหลอกจนจนผมหายแล้ว <laughs> กุลหาจริงๆ อ๋อโดนโดนอียานหลอก อียานเขาหลอกอย่างนี้ ผมไปถามผมไปถามเจ้าหน้าที่ณดาวพลูโตมาแล้ววันนั้นน่ะ ผมไปถามเจ้าหน้าที่ณดาวพลูโตมาแล้วอยู่ที่ต่อยเงานะเออผมผมไปถามอย่างนี้นะพี่เดียวนะคือผมไปถามว่า แล้วทำไมเขายังไม่จบแล้วทำไมเขายังไม่จบแล้วทำไมเขาถึงเนี่ยผมก็เปิดคลิปให้เขาดูเขาก็บอกว่าไม่จบไม่จบสวนยางน้อยกูจะจ่ายกูผมก็เปิดคลิปให้เขาดู นักกฎหมายนักกฎหมายศรีสุข คนนี้เขาบอกว่าไม่จบไม่จบ ผมก็ไปเปิดคลิปให้เจ้าหน้าที่เขาดู อ่า แล้วก็มีเสียงกระซิบมานิดหน่อยว่า เขาบอกว่ามีหลักฐานเด็ด เขาบอกว่าจะมีหลักฐานเด็ดจะมอบให้ จะมอบให้เจ้าหน้าที่เขาก็รอ เจ้าหน้าที่เขาก็รอ อืมหลักฐานเด็ดในที่นี้คืออะไรรู้ไหม เขาคงเดาว่า อียานเนี่ยอียานมีภาพคนตัดไม้ อ่าอียานเนี่ย มีภาพคนตัดไม้นักนักกฎหมายศรีสุขคิดอย่างนั้นว่า เขามีหลักฐานเด็ด เขาน่าจะมีอียานน่าจะมีภาพของคนเลื่อยไม้ อืม ภาพของคนเลื่อยไม้ ไอ้นักกฎหมายศรีสุขไอ้นักกฎหมายศรีสุขเนี่ย ก็เลยรอ ก็เลยรอ นี่นะทีนี้ ทีนี้เรื่องมัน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 ข้องเกี่ยวกันอยู่สามคน นักกฎหมายศรีสุขก็เลยรอ แล้วนักกฎหมายศรีสุขไปหาเจ้าหน้าที่อยู่ที่อำเภอต่อยเงาเนี่ยหลายครั้งหลายรอบแล้วก็พูดอย่างนี้ตลอดว่ามี มีหลักฐานเด็ดมีหลักฐานเด็ดว่ามีว่ามีภาพคนตัดต้นไม้ มีภาพคนตัดต้นไม้มีเลื่อยยนต์อะไรก็ว่าไป แต่มีแค่น้ำลายไป นักกฎหมายศรีสุขรออะไรรู้ไหม ก็รอภาพ คลิปวิดีโอนั้นจากอียาน รอภาพรอคลิปวิดีโอนั้นจากอียาน อียานก็โกหกไอ้นักกฎหมายสีสุขไปเรื่อยๆนี่ผมจะพูดในเรื่องสวนยางน้อยให้ฟังนะ อ่า แล้วทีนี้ แล้วทีนี้เนี่ย อียานรอใครรู้ไหม อียานก็ โม้ไปเรื่อยแล้วก็รอรอคลิปวิดีโอรอคลิปวิดีโอรอภาพจากใครรู้ไหม จากช่างคืบ <laughs> คุณรู้ไหมว่าไอ้นักกฎหมายสีสุขน่ะ มันเจ็บปวดขนาดไหนคือเอาหน้าตาเนี่ย คือมันไปสภ.ต่อยเงาเนี่ยไปตลอดแล้วมันมันก็พูดตลอดว่ามันก็พูดตลอดว่า มีหลักฐานเด็ดมีหลักฐานเด็ดหลักฐานเด็ดในที่นี้คือคือรอยยาน รอยยาน อะไรอะไรก็บอกว่าแน่นปักแน่นปักมึงดิ้นไม่หลุดแน่นปักแน่นปักมึงดิ้นไม่หลุด คือนักกฎหมายสีสุขรอรอไอ้ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอที่มีคนเลื่อยไม้ อืม นั่นแหละครับ มันคือการมโนของอียาน ทั้งๆที่มันไม่มีอยู่จริงแต่มึงไปหลอกให้ไอ้นักกฎหมายสีสุขนั้นรอคอย อ่า <laughs> เธอสั่งให้รอฉันก็รออยากมีจุดหมายเป็นไงล่ะพี่เบิร์ดน่ะว่าไงล่ะอ่าเธอสั่งให้รอฉันก็รอ ไอ้นักกฎหมายสีสุขมันก็รอ เออรอแบบอย่างมี <laughs> อยากมีจุดหมาย <laughs> อ้าว ทีนี้ มันก็รอสิมันก็รออืมมันก็รอ รอรอรอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่ารอจนน้ำท่วมแล้วน้ำลดแล้วมันก็ยังไม่มีเมื่อไหร่มึงจะส่งมาให้กูสักที กูนี่อับอายขายขี้หน้าแล้วนะกูนี่ไปที่สภ.ต่อยเงาเพื่อไหร่กูต้องก้มหน้านะกูไม่มีหลักฐานเด็ด เออ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้เป็นยังไง แล้วทีนี้เนี่ยอียานน่ะมันไม่มี ยานน่ะมันไม่มีหลักฐานอยู่ในมือ แล้วมันก็พูดพูดอยู่ในไลฟ์สดนะก็มีแค่นั้นก็มีแค่นั้น อ่าก็มีแค่นั้นแหละก็มีแค่นั้นแหละคือ ไอ้นี่ก็เชื่อว่าอียานอียานเนี่ยก็คือพูดพูดหลอก อ่า คิดอยู่ในใจไอ้นักกฎหมายสีสุก็คิดอยู่ในใจว่ามึงอะมีแต่มึงอะพูดหลอก เอฟ ซี ใช่ไหม นี่ย้อมใจตัวเอง แล้วปัญหามันเกิดจากตรงไหนใช่ไหม <laughs> สวัสดีพี่เสือครับผม เออไอเรื่องนี้แค่หาที่หมาย แล้วทีนี้ คือผมไปหาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่นาดาวภูโตผมไปหาเจ้าหน้าที่นาดาวภูโตเขาบอกว่าเขาก็รอหลักฐานเด็ดแต่ไม่เห็นมีทีหนึ่ง เออมีหลักฐานเด็ดมีหลักฐานเด็ดว่ามีคนเลื่อยไม้เลื่อยไม้ไง แล้วก็ไม่เอามาให้เขาสักที เขาก็รอ เขาก็รอ เมื่อเจ้าหน้าที่เขารอแล้วเขารำคาญไง แล้วทีนี้ เรื่องมันจบตรงไหนรู้ไหม เรื่องมันจบตรงไหนรู้ไหม เรื่องมันจบอยู่ที่ช่องอวตารเอาเอกสารมาโพสต์ เรื่องมันจบอยู่ที่ อวตารเอาเอกสารมาโพสต์ วันนั้นผมไปทำธุระ ผมไปทำธุระอยู่ที่อำเภอ แล้วก็จอดรถ จากนั้นก็ไลฟ์สดอยู่ที่ข้างถนน ผมก็บอกนี่ไงนี่ไงมันมีชื่อ มึงจะบ้าเลยยังไง ผมก็บอกไอ้นักกฎหมายสีสุข มึงอย่าบ้าเลย มึงเห็นไหมชื่อใครเนี่ย ก็เป็นชื่อนามสกุลของช่างคนนึง อยู่ในชื่อเอกสารเป็นเจ้าของที่ดิน ใครมันจะไปถ่าย ใครจะไปถ่ายที่ดินจากตัวเองวะ